ที่ Time Home 62 หาของกินสะดวกมาก ๆ หน้าปากซอยมี 7-Eleven Lotus Go Fresh KFC แล้วก็มีร้านอาหารอร่อย ๆ ใกล้ ๆ อีกเพียบเลยค่ะ ไรน้ำหนักก็ขึ้นไวมาก ๆ เลย แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะซื้อบ้านที่ Time Home 62 ได้ใช้ Facilities เยอะมาก แบบกอไก่ล้านตัวเลยค่ะ ออกกำลังกายที่บ้านง่ายๆ แบบประหยัดค่า Fitness Membership กันเลยค่ะ มีทั้งสวนสีเขียวขนาดใหญ่ถึง 2 ที่ จะจ็อกกิ้งคนเดียวหรือจูงสัตว์เลี้ยงมาด้วย เดินเล่นถ่ายรูป นั่งพักผ่อน หรือวิ่งรอบคลับเฮาส์ก็ healthy สุดๆ ไปเลยค่ะ ความคุ้มค่ายังไม่หมดแค่นี้นะคะ ที่นี่มีสระว่ายน้ำขนาด Half Olympic กว้างและใหญ่มากจริงๆนะคะ แถมยังมี outdoor shower ด้วยนะ และที่เซอร์ไพรส์สุดๆ เลยคือ มีห้องน้ำสำหรับผู้สูงวัยด้วย คิดมาให้เกินมาตรฐานจริงๆ ค่ะ ห้องปิงปอง room ก็ยังมีให้ ห้องฟิตเนสวิวดีมากๆ อุปกรณ์ก็มีให้ครบ ออกกำลังกายท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ relax มากๆ เลยค่ะ ในห้องฟิตเนสก็มีห้องโยคะแยกมาให้ด้วย จะจ้างคุณครูมาสอนโยคะส่วนตัวก็ยังได้ ตอบโจทย์คนชอบออกกำลังกายอย่างมากๆ เลยค่ะ ดีใจที่ได้เป็นเจ้าของบ้านที่ Time Home 62 มาเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ